เอาเลยครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับเกม Star Wars Battlefront สอง มาเราจะมาเล่นเหมือนเดิมเลย คราวนี้เราจะเล่น อัน อันนี้ละกัน หวี ตอนนี้เราก็มาอยู่ในดาว อาชันคลส เป็นดาวสีเขียว น่าจะมีต้นไม้เยอะเนาะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ไปไป สรุปเราเล่นตรงกลางดีกว่านะครับ เพราะเมื่อกี้รอนานมาก ตอนนี้เราอยู่ในด้านยาวินซี The Great Temple หวัดดี โอ้หวัดดี หวีมาแล้ว ยังไม่ทัน ยังไม่ทันได้เลือกเลย นี่อะไร เอาเป็นแอสเซลอีกแล้ว ยังไม่ทันได้เลือกเลยเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ไหนกัน มันอยู่ไหนกัน มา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  มาเลยจ้า หุยหุยหุยอะไร เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงว่ะ มันยิงมั่วเปล่าวะ เฮ้ย นั่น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  ไม่ ไม่ไงเจ้าพวกโง่เอ้ย ตายแล้วเจ้าพวกโง่ ไม่ไงโง่จริงๆ โง่ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย อย่า เอาไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นก็ตายไปสิครับ อุ้ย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 นี่นี่นี่อ้า เฮ้ยหน่อยแน่ heavy heavy มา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  โอ้ยหวัดเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วเฮ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้โหโอ้โดนโดนโดนว่ะเฮ้ย heavy อะครับ heavy อะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรใครทำอะไรตรงนั้นใครทำอะไรตรงนั้นไม่รู้ซะแล้วอะอยู่กับอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า reload อยู่ อะไรอะไรอะไรนี่รู้รู้วิธีรู้วิธีการหมุนตัวแล้ว บอกเลยว่าคราวนี้ pro player แน่นอน โอ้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 อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยจะติดลิขสิทธิ์ไหมฮะทั้งของก็ติดลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยโอ้ เอ้ย เฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ไงเจ้าโง่เอ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ยมันยิงอะไร ตายบอกเลยว่าตายโอ้โหโอ้ ตายตาย อุ้ยอุ้ย มาดิ มา วือ อายตายได้ไงอ่ะ มามามาเอา heavy เหมือนเดิมเลยอุ้ยมันดี heavy เนี่ย ยิงกราดดี ยิงกราด โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วมายืนอะไรกันตรงนี้เนี่ย ไปเลย รออะไรแล้วรอกว่าจะได้ยิงฮะ
Your bravery is commendable. The Imperials can't stand against us for much longer.
โอ้โห เลเวล กระจอกมากฉัน อยู่ไหนกันนะมันยิงกันตรงไหนเฮ้ยตรงนี้มีคนยิงกันอยู่ ลองไปดูลองไปดูหน้าไหนไม่ยิงกระหน่ำเลย ยิงกระหน่ำเลยด้านนู้น เฮ้ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละนี่นี่เราจะซุ่มโจมตี ยิงอะไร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 ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยน่าอะไรอ่ะ อ๋อนั่นเพื่อน <laughs> ไม่รู้ว่า ทำอะไรทำอะไรฮัลโหลนี่ไงแตกแล้วหนึ่ง แตกแล้วหนึ่งเรามาซุ่มโจมตีตรงนี้ นี่ไงทำอะไรไอ้ทำไมมันแรงจังวะโอ้โห อุ้ยสามพันเก้าเฮ้ยสี่พันแล้วเออเล่นไม่ได้ ไม่เป็นไรมามาเรามาซุ่มโจมตีดีกว่า ซุ่มโจมตี อยู่ไหนกันจ๊ะ ป่าไปก่อนเกเรดาว บ้า โอ้ <laughs> ทำร้ายตัวเอง อยู่ไหนอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้วายอ่ะ เหมือนเห็นมันต้องยิงอะไรทำให้เห็นแน่เลย heavy ดีกว่า เราจะเน้น heavy ก่อนมา อยู่ไหนกันขอขอหน่อยเฮ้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 ยลอยได้ด้วยเฮ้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 ยอย่าโอ้ย โอ้โห ลอยตัวอย่างนี้เลยเออ ยังไม่ทันทำอะไรเลยมันหนีไปแล้วครับคุณผู้ชม หน่อยแน่เราไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยหนุนมันสู้อยู่สู้ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย อยู่ไหนแล้วว่าตายแล้วแหละ โอ้ยอะไรวะอู้อู้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ยิงเองมา ไม่ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮัลโหล เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแมนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอแอสเซล แอสเซลดีกว่ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรตรงนี้เกิดดิเกิดดิ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นนั่นใครยิงอะไรอะ ไม่รู้ใครยิงอะไรแหละ ยิงไปก่อน แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะยิงยิงให้พัง ไม่พังว่ะเฮ้ย โคตร อึดจัดจัด เราจะปรับเป็นเจ้านี่ไม่ ลูกซอน ลูกซองลูกซองโอ้ตายตายนะตายนะ เจไดยังไม่ตายอีกเหรอ เฮฟวี่อีกแล้ว กดผิด เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 บินเหรอบินสบายเลยนะฮะ ยิงยิงยิงอุ้ยไม่น่าหมดแม็กก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรวะยังไม่เห็นเลย ยิงอะไรไม่รู้ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยแมน โอ้ยหนังเหนียว หนังเหนียวจัดจัด ทำอะไรกันอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดมาก็ยิงเลยเหรอยิงอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้มันถีบอ่ะเฮ้ยมันถีบ บังอาจบังอาจยิ่งนัก เฮ้ยเป็นสีแดงแล้วว่ะโอ้โอ้โอ้มันก็เกิด นี่ไงโอ้ยอะไรเนี่ยเกิด ขอหน่อยเฮ้อะ อะไรอะไรมันใช่เมื่อกี้ทำร้ายฉันเกิดปุ๊บก็ยิง
Leia Organa has arrived to reinforce us.
ฉัน เออ เออมาเป็นกลุ่มหน่อย จะตายเอา กราฟิกสวยจริงๆเลยเฮ้ย นะครับ เราจะมาซุ่มโจมตี เอ้ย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 ตายบอกเลยว่าตายตาย อ้าวตายหาไปแล้ว โอ้โหโอ้ โอ้เต็มเลย โอ้ยขอ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เหรอลอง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  ตรงนี้ไหมเอาตรงนี้ตรงนี้ไป อีตัวจิ๋วอี โอ้ต้องค้างด้วยเหรอ โอ้ยิงยากว่ะ ไม่โดนเลยอะ โอ้ยิงไม่โดนเลยอะยิงยากว่ะ แล้วคิวเนี่ยอะไร <laughs> อะไรไม่รู้ บู
Almost all key positions.
อะไรวะอะไรวะ ยิงอะไรกัน นี่ไง โอ้โอ้ โดนฝรั่งฟอส
We're getting help from that smuggler, Solo.
โอ้ยโอ้ยมันยิงยังไงอะ นี่ไงโอ้ ยิงไม่เป็นแอสเซลดีกว่า อุ้ยเราโดนยึดรัวๆเลย เราโดนยึดรัวๆเลยฮัลโหล ฆ่ามันฆ่ามัน บุก นี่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 ตายตายบอกเลยว่าตายอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้ โอ้จัดจัด เฮ้ยเฮ้ยเจไดวะเฮ้ยเจไดอยู่ข้างหน้าเจไดข้างหน้าเราก็ยุ่ม ไหนมันอยู่ไหน ไปแล้วเหรอ ไปสวรรค์แล้วเหรอ เอาเอาทำไมปืนปืน reload ตายนะตายนะตายนะกูตายนะ <laughs> กูตายนะ โอ้เชดลอง snipe หน่อยดิด่านนี้ snipe ยากว่ะ เอาจริงๆ ด่านนี้ snipe โคตรยากเลย
Princess Leia has come to our aid.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหนไหนไหนส่อง ขอส่อง ขอส่อง ไม่มีให้ส่องเลยเฮ้ย อยู่ไหนกัน ยิงอะไรกัน ขอยิงด้วยขอยิงด้วยคนขอยิงด้วยคน เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะโอ้ ไม่สู้ครับโอ้โอ้ไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้ จะไปสู้อะไรกับเขา
Need to fade.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็น ตายตาย <laughs> วิ่งโง่จริงๆนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม อดเลยอดเลย กะจะซุ่มโจมตีซะตรงนี้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ ซุ่มโจมตีไม่ได้เหรอนี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาโหด เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะเฮ้ยโดนว่ะ เออเฮ้ย เฮ้ยโดนเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า <laughs> ตายคู่ เฮ้ย ซุ่มซุ่มโจมตีดีกว่า <laughs> ซุ่มโจมตีไง มาซุ่มโจมตี เฮ้ย เฮ้ยหุ้ยมันยิงอะไรกันตรงนี้น่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวฉันจะฆ่ามันเองไม่ไง อุ้ยเจไดเหรอ นี่ไงเจไดเหรอ โอ้โอ้โอ้ปืนกลหนัก มันยิงปืนกลหนักมาเราลุยด้วยปืนกลหนัก เราก็จะลุยด้วยปืนกลหนัก มาเลยเจไดเหรอ ฮะ แข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียววะ ทำอะไรฮะ ยืนทำอะไรเนี่ยฮะ ไอ้เออยืนทำอะไรอะ <laughs> มาตอนไหนวะเจไดทำไมไม่ตายสักทีเนี่ยเฮ้ย อะ ได้เล่นแล้ว ว้าว เอาแล้วครับคุณผู้ชม มาอ้าวเชิด เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า นี่ไง นี่ไง easy game easy life ว่ะ เฮ้ย มานี่ อยู่ไหน ใครทำอะไรกันตรงนี้ ข้ามาแล้วเฮ้ย นี่ไงอู้อู้ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่ตาย ไม่เอา ไม่ตาย หลบ หลบหนี หลบหนี ทำอะไรตรงนี้ เฮ้ย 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 เร็ว ตรงนี้ นี่ไง โอ้ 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 ตีไง โอ้ <laughs> ไปแล้วจ้าอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวตาย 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 ไป เพน เพน เดี๋ยวตาย <laughs> เพนดีครับ รออะไร หลบก่อน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งหลัก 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 น่าน่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย มา มา สองเจไดรวมตัว สองเจไดรวมตัว นี่ May the Force be with you ว่ะ เฮ้ย อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเรา capture ตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย นั่นไง นั่นไงอู้เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเออโอ้โหโอ้โหมันโหด มันโหด โอ้โอ้เพิ่มฮีน แอบก่อน แอบก่อน <laughs> โอ้โหนี่ไงโอ้โอ้โอ้ย โน เฮ้ย แต่ฆ่าหลายหลายตัวอยู่ โอเคอยู่ เออ อยากเล่นอีกจังเลย แต่ไม่เป็นไร มา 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 โอเค เฮ้ย มันกำลังจะ losing ว่ะ ไม่ให้ lose ไม่เอา losing อะไร
The princess has joined us.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ ฮะ โอ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย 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 ตายนะ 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 ไม่ตายเหรอ ก็ดี ไม่ตาย เฮ้ย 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 ยิงอะไรกันตรงนี้น่ะ ยิงอะไรตรงนี้น่ะ ยิงอะไรกันตรงนี้น่ะ ไหนอยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ย ทำอะไรตรงนี้ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่ไง ไม่ไง เอ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งกวน อย่าเพิ่งกวน อย่าเพิ่งกวนอ้า มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มา losing ไม่ได้ เราจะไม่ให้ losing ตีอยู่ไหนวะ เออ นั่นน่ะสิ อุ้ย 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 ใครยิง อุ้ย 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 ไม่ไง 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 โง่จริงๆ เดี๋ยวรอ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  พอมันมาก็ บอกเลยว่าตาย นี่ไง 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 <laughs> ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี มา อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ โอ้ ยังไม่จะทำอะไรเลย ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรตรงนี้เนี่ย อย่า ฮะ อู้ อู้ แม่นจัด เราใช้มั่วมาแล้วตอนนี้ <laughs> อยู่ไหน ยิง โอ้ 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 ทำไมมันแม่นกันจังเลย โอ้ ด่านนี้นานว่ะ เฮ้ย เจไดก็ไม่ได้เป็นสักที ทำไมมาเล่นกันอึดจังวะ แค่เป็นแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนั่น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 โดน โดน โดน ไหน อยู่ไหน ไม่เหมือนเห็นแถวนี้ อยู่ไหน โอ้ ใครยิงฉัน อยู่ไหนกันวะ เอ้ย เฮ้ยสูสีมาก
Bossk is hunting for the Empire.
เกมนี้ เราไปยึด เอดีกว่าไป
Be careful.
อืม มันคงไม่มีคนเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ แดงแดง เห็นแดงแดง ตรงนี้นิ่งเลยอะหายไปไหนกันหมด คงไม่มีคนใช่ไหม ยึดฐานไง ยึดไง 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 นี่ไง นี่ไง นี่ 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 แตก แตก เราจะมายึดฐาน solo player แล้วไง Solo player เอ้ย
Commander Skywalker is here to aid us.
เอ้ย เอ้ย capturing capturing ว่ะ capturing ว่ะ นี่ไง เราจะยึดคืน เราจะยึดคืน เอ๊ะ เมื่อกี้ใครยิงฉัน ตายแล้วเหรอ ตายแล้วใช่ไหม ดีมาก เยี่ยมไปเลย เฮ้ย เห็นเพื่อนพาปลามา
Chewbacca has joined our side.
เฮ้ย อยู่ไหนกัน เฮ้ย นั่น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 ไง นั่นไง นั่นไง สองนัดจอด สองนัดจอด เฮ้ย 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 อู้ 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 อยู่ไหน เอาเอาตายแล้วเหรอ เราต้อง เฮ้ย เฮ้ย มันยึดเอแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยึดขับคน ไม่ ไม่ เราไม่ให้ยึด อยู่ไหน เราไม่ให้ยึด เราไม่ให้ยึด เราไม่ให้ยึดไง ก็บอกแล้วไม่ให้ยึด โอ้ว ชิต ขอเป็นเชียร์ได้หน่อย มาสไนซุ่มโจมตีโหจะแพ้แล้ว โอ้โหมันโหดจังวะนี่ไงเฮ้ยโดนว่ะแต่ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนใครยิงอะไรจากข้างบน ไม่ยิงอะไรข้างบนวะโอ้โอ้นั่นไงนั่นไง
All units retreat. I won't sacrifice any more troops to win this battle.
นั่นไง เจอแล้วเนี่ยนี่ไง ตายไม่ ตายเหรอ
We'll let the Empire grow complacent.
อ๋อ อ้าแพ้แล้ว
We'll strike again.
เอาเลยครับตอนนี้เราอยู่กับโหมดใหม่โหมดอะไรไม่รู้โหมด Endor มั้งเนี่ยตอนเข้ามา โอ้คือ What the fuck อะไรวะ <laughs> นี่เกม Star Wars หรือเกมผีเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอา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 ชิบหายเอาเพื่อนอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอา เอาเอาชิบหายแล้วอ่ะ เฮ้ยมาเล่นไงอ่ะด่านนี้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร อะไรมันยิงอะไร มันยิงอะไร <laughs> เออมันยิงอะไรกันอ่ะ อ่ะอ่ะ เอาเปิดได้เหรอ เฮ้ยแต่มีเวลาจำกัดว่ะ เฮ้ย นี่คือโหมดอะไรอะฮะ เล่นไม่เป๊ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เนาะ หลอนไปเอง อุ้ยอุ้ยอะไรอะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โหฆ่าได้แล้วโอ้ไอตัวเล็กๆเนี่ยนะ โอเคโอเค โอเคอันตรายอันตราย โอเค stick together ไว้นะเพื่อน โอ้โหฆ่าได้แล้วอยู่ดีๆก็ฆ่าได้เฉย โอเค reload เอ้ยถือว่า reload เร็วนะเนี่ย อะไรอะ อะไรอย่างวะ <laughs> อะไรอย่างวะ ไปไปโอ้ นี่ Star Wars หรือเกมผีเนี่ย ไม่ไง อุ้ยแต่อย่างน้อยมันก็เป็น first person นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ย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  reload อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนรอด้วย เพื่อน ไม่เอาอย่าทิ้งกัน กูเห็นละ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 ทำอะไรตรงนั้นกูยิงไม่โดนเลยเหรอ
Transport's coming. Hang in there.
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เอาอะไรไง อยู่ไหนวะเพื่อน cover มีนะ เพราะฉันไม่เห็น โอเค เฮ้ย เห็นละ เห็นแล้ว นั่นไง นั่นไง โดนอยู่นะ โอ้โห มันไวมาก ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยโดนอะไร เฮ้ย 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 แต่มันยิงยากมากเลยอะ เอ้ย สวย ทำไมมันยิงกันโดนนะทำไมกูยิงไม่โดน อ้าวเหลือสามคนแล้วอะ ด้านโน้นมีสี่ว่ะ อะไรไง สามต่อสี่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เพื่อนไปไหน เฮ้ย แต่เข้ามาในนี้ เข้ามาในนี้รู้สึกปลอดภัยนะเนี่ย <laughs> อยู่ไหนกัน โผล่หัวออกมาสิได้จริงโผล่มา โอ้โหโอ้มันยิงมาจากไหนอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายนะ อย่างนี้ตายนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เพื่อน เพื่อน เอาไง ถ้ามันตามมา ฉันยิงให้เองเพื่อนเอ๋ย โอเค ไม่มี ไม่มี โอ้อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยิงกันสนุกสนานเลย นี่ไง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 อุ้ยจะตาย จะตาย จะตาย อุ้ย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  เอ้า ตาย อ่ะกลายเป็นตัวนี้เฉยเลย เอาเอาตายหมดเลย <laughs> โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิป Star Wars Battlefront สอง เป็นยังไงบ้างครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมแชร์คลิปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
It's a trap!